เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพผู้ป่วยโควิดบริเวณ Community Isolation พื้นที่บ้านห้วยม่วง หลังแม่น้ำเมยเพิ่มระดับใกล้ล้นตลิ่ง ขณะที่กลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าริมเมยบางส่วนเริ่มขนย้ายสิ่งของและลำห้วยแม่ตาวเอ่อล้นท่วมโบสถ์กลางน้ำอายุเก่าแก่ค่ะ
จากสถานการณ์แม่น้ำเมยแม่น้ำกั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศเมียนมาในพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอแม่สอดเพิ่มระดับขึ้นต่อเนื่องโดยระดับบริเวณจุดวัดระดับน้ำใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สอดเหลือประมาณไม่ถึงหนึ่งเมตรจะอยู่ระดับตลิ่งทำให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนซึ่งพบว่าเจ้าหน้าที่ทางการเมียนมาก็มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเมยด้วยเช่นกันขณะที่พ่อค้าแม่ค้าตลาดริมเมยพื้นที่หมู่ที่สองตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดซึ่งมีร้านค้ามากกว่าสองร้อยร้านพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนไม่ไว้ใจสถานการณ์เริ่มเข้าขนย้ายสิ่งของไว้ที่ปลอดภัยแล้วส่วนที่สถานที่กักผู้ติดเชื้อในชุมชนหรือ Community Isolation พื้นที่บ้านห้วยม่วงหมู่หกตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดซึ่งตั้งอยู่บริเวณท่าเรือหลังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องอพยพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เหลือ สิบสอง คนไปรักษาที่ Community Isolation พื้นที่แม่ตาวคลินิกขณะที่ลำห้วยแม่ตาวในพื้นที่ชุมชนบ้านใหม่สามัคคีพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่าสายลวดพบว่าลำห้วยแม่ตาวเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมโบสถ์กลางน้ำอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนอกจากนี้คอสะพานพื้นที่ใกล้เคียงยังเกิดการทรุดตัวเสียหายอย่างไรก็ตามมีรายงานล่าสุดเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าเริ่มมีน้ำเอ่อล้นบริเวณลานจอดรถตลาดริมเมยแล้ว